สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ Linkdoball นะครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ ไม่ใช่แค่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เรอัลมาดริดเล็งฉุดอีกหนึ่งแข้งของลิเวอร์พูล โดยข่าวนี้นะครับ เรอัลมาดริดครับตกเป็นข่าวหวังเซ็นสัญญาดึงอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวครับ ในช่วงซัมเมอร์หน้าแม้พวกเขาเนี่ยจะยื่นข้อเสนอขอคว้าตัวไปเมื่อวันก่อน และถูกหงแดงบอกปัดไปครับกระนั้นก็ดีนะครับ แม้ถูกคาดหมายว่ามีแนวโน้มได้ประกันหลังทีมชาติอังกฤษไปร่วมชายคาในซัมเมอร์นี้ ฟิชเชอร์คิสนะครับได้เผยเพิ่มเติมเมื่อ หนึ่ง มกราคมว่าราชันชุดขาวมีแผนดึงอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์เช่นเดียวกัน โดยหวังได้กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาไปทดแทนลูก้าโมดริชซึ่งมีอายุ สามสิบเก้า ปีแล้วนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่ย้ายมาจากไบรตันในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม แม็กอลิสเตอร์นะครับมีผลงานยอดเยี่ยมกับหงส์แดงจากการเล่นเกมรับและเกมรุกได้ดีพอกัน จึงทำให้เขาเนี่ยเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดอีกราย อย่างไรก็ตามนะครับเชื่อว่าเป็นเรื่องยากนะของทีมดังของลาลีกาจะได้ตัวแม็กอลิสเตอร์เนื่องจากลิเวอร์พูลเนี่ยไม่คิดปล่อยดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีออกไปง่ายๆ หากไม่ได้ค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือว่าประมาณ สามพันหกร้อย ล้านบาทครับ เนื่องจากเขาเหลือสัญญากับสังเวียนแข้งแอนฟิลด์จนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด นั่นเลยครับ ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ครับ ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะ หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากกันไปนะครับ ขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่าง Linkdoball ดูบอลสด ดูบอลฟรี ตามมาได้ แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ